พิธีประดิษฐานลูกนิมิตมหาสมบัติ ผูกสีมา สถาปนาอุโบสถ บูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย วัดพระธรรมกายโทชิงิ ประเทศญี่ปุ่น รากฐานสำคัญในการสืบสานพระสัทธรรมในพระพุทธศาสนา ได้รับการสถาปนาขึ้นในดินแดนอาทิตย์อุทัย ณ วัดพระธรรมกายโทชิงิ ประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้คือวันสำคัญ คือฤกษ์สว่างในการกำหนดเขตแดนชัย วางดวงแก้วอันศักดิ์สิทธิ์ ผูกสีมา สถาปนาอุโบสถบูชาธรรม แปดสิบ ปี หลวงพ่อธัมมชโย บุญพิธีได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อท่านประธานสงฆ์ พระเดชพระคุณพระราชรัชวิเทศ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่น นำคณะสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ รูป และสาธุชนที่เดินทางมาจากหลายทวีป รวมทั้งสาธุชนที่ผ่านช่องทางออนไลน์กว่า หนึ่งพัน คน ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นนิมิตให้ใสสว่างณศูนย์กลางกาย เพื่อสถาปนาอุโบสถ วัดพระธรรมกายโทชิงิ วางดวงแก้วศักดิ์สิทธิ์ และแผ่นทองจารึกชื่อมงคลนามเป็นปฐมฤกษ์ เมื่อนิมิตทุกดวงใสสว่างณศูนย์กลางกายของทุกท่านดีแล้ว ท่านประธานสงฆ์จึงได้เขียนแผ่นจารึกมงคลนาม และประกอบพิธีวางดวงแก้วกายสิทธิ์นิมิตมงคลต้นสมบัติ และแผ่นจารึกมงคลนามเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นประธานคฤหัสถ์กัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริ ได้ประกอบพิธีวางดวงแก้วศักดิ์สิทธิ์และแผ่นทองจารึกชื่อมงคลนาม ตามด้วยคณะเจ้าภาพ ดวงแก้วกายสิทธิ์นิมิตมงคลต้นสมบัติ ดวงแก้วอัครบรมจักรพรรดิสิริทิพย์นิมิตมงคล ดวงแก้วบรมจักรพรรดิสิริทิพย์นิมิตมงคล ดวงแก้วจุลจักรพรรดิสิริทิพย์นิมิตมงคล ด้วยจิตศรัทธามุ่งมั่นที่จะยอยกพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงถาวร
เคยมาร่วมงานกฐินนะคะที่วัดป่านานาชาติโตชิงิค่ะแล้วก็เห็นว่าที่นั่นนะมีการจัดปฏิบัติธรรม ตลอดทุกอาทิตย์เลยอะค่ะมีจัดบวชด้วยจัดบวชพระซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นรู้สึกว่าโอ้เป็นตามที่ เป้าหมายที่หลวงพ่อวางไว้นะคะว่าขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลกอะค่ะเห็นแบบนี้โอ้ปลื้มจังเลยเราคิดว่าโอกาสนี้มีครั้งเดียวนะคะก็เลยต้องตั้งใจทำเลยค่ะอย่างเต็มที่ปลื้มมากเพราะว่า สร้างแล้วเนี่ยได้ใช้งานจริงถ้าเรามีตรงนี้เนี่ยใช้งานได้จริงๆแล้วก็งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเราที่จะนำความสุขไปสู่ชาวโลกนะคะให้เขาได้นั่งสมาธิให้เขาได้เกิดความสุขภายในเนี่ยค่ะมันจะเกิดขึ้นได้จริงที่นี่เลยค่ะ
การสั่งสมบุญเพิ่มพูนบารมี นำมาซึ่งมหาปีติ ด้วยพุทธบริษัทสี่ล้วนตระหนักดีว่า บุญนี้มีความสำคัญต่อการสืบอายุพระพุทธศาสนา โดยพิธีในภาคบ่ายได้เริ่มต้นขึ้นด้วยความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระปัญญาจารย์ หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่แปดเจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร เป็นประธานนำคณะพระมหาเถระปิดแผ่นทองมงคลเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยคณะพระภิกษุสงฆ์และเจ้าภาพผู้มีบุญ จากทั้งในและต่างประเทศ ขึ้นปิดแผ่นทองลูกนิมิตด้วยความปลื้มปิติในบุญ ก่อนจะนำลูกนิมิตมหาสมบัติ ประดิษฐานณแท่นหินโอยะเป็นลำดับต่อไป ภายหลังเจริญพระพุทธมนต์ พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต และพระเดชพระคุณพระราชพัชรธรรมเมธี เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุพระอารามหลวง นำคณะสงฆ์ประกอบพิธีสวดถอนสีมาเดิม เพื่อกำหนดเขตแดนทำสังฆกรรมใหม่ นับเป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องจารึกไว้ ด้วยอุโบสถหลังนี้เป็นอุโบสถหลังแรกของศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายประเทศญี่ปุ่น ที่บังเกิดขึ้นจากพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนจากทั้งในและต่างประเทศ กระแสทานแห่งบุญได้ชุ่มเย็นไปในทุกดวงจิต เมื่อท่านประธานคารวาสกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริ ได้นำสาธุชนกล่าวคำถวายลูกนิมิตมหาสมบัติแด่คณะสงฆ์ ในงานสถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกายโทชิงิวันนี้ ยังได้รับเกียรติจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว โดยคุณอุรวัฒน์สุขแสงดาว อัครราชทูตที่ปรึกษาขึ้นกล่าวแสดงความยินดีและร่วมอนุโมทนาบุญท่ามกลางสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ในวาระแห่งการสถาปนาอุโบสถหลังแรกของศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายประเทศญี่ปุ่น คณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้พร้อมใจประกอบพิธีปิดแผ่นทองมหาสมบัติลูกนิมิตมหาจักรพรรดิ ก่อนจะได้น้อมนำลูกนิมิตจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดลูก ประดิษฐานโดยรอบอุโบสถด้วยความปลื้มปีติใจ เพราะการสถาปนาอุโบสถนับว่าเป็นสิ่งที่กระทำให้บังเกิดขึ้นได้ยากในต่างแดน แต่ณที่แห่งนี้พุทธบริษัทสี่ทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจ ทำสิ่งที่กระทำได้ยากให้บังเกิดขึ้นแล้ว ในการกำหนดเขตแดนที่หมู่สงฆ์ใช้ทำสังฆกรรม คณะเจ้าภาพผู้สถาปนาอุโบสถ ได้พร้อมใจกันประดิษฐานลูกนิมิตบรมจักรพรรดิแปดลูก รอบอุโบสถแปดทิศ อันเป็นเครื่องหมายบอกให้ทราบถึงขอบเขตพื้นที่สำหรับพระภิกษุสงฆ์ผู้มาทำสังฆกรรม ซึ่งมีความสำคัญต่อการสืบอายุพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการอุปสมบทพระภิกษุสงฆ์ที่ต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตามพระธรรมวินัย
การที่เราจะได้เนื้อนาบุญเนี่ยเราต้องมีพระอุโบสถนะคะและพระอุโบสถเนี้ยถ้าจะสมบูรณ์แบบก็ต้องมีลูกนิมิต ซึ่งวันนี้ทำสมบูรณ์แบบทั้งหมด แล้วเราเนี่ยก็จะได้บุญที่เกิดขึ้นจากการสร้างธรรมทายาทและจะได้ถวายให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย ในโอกาสที่ท่านเนี่ยอายุวัฒนะครบ แปดสิบ ปี ก็จะบูชาธรรมท่านด้วยจำนวน แปดสิบ รูปนะคะ หลังจากนี้นะคะ
ตอนที่ไปตัดหวายลูกนิมิตปิดทอง พี่มีความรู้สึกว่าพี่สำเร็จแล้ว บอกหลวงพ่ออยู่ในใจหลวงพ่อลูกสำเร็จแล้ว แล้วก็น้อมนำบุญถวายหลวงพ่อท่านค่ะ มีความสุขมากเพราะว่ารอมานานมากแล้วที่ตังเมวันนี้หัวใจพี่นี่แบบชุ่มฉ่ำไปมากเลยค่ะ
ภายหลังประดิษฐานลูกนิมิต พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์อีกสี่รูป ประกอบพิธีทักนิมิต ซึ่งเป็นพิธีกรรมสำคัญในการผูกสีมา เป็นการประกาศให้มนุษย์และเทวาทราบโดยทั่วกันว่า ภายในขอบเขตพื้นที่ที่แวดล้อมด้วยลูกนิมิตทั้งแปดทิศนี้ เป็นแผ่นดินที่หมู่สงฆ์จะใช้ทำสังฆกรรม เมื่อทำพิธีทักนิมิตเสร็จแล้ว จึงเป็นพิธีสวดผูกสีมา เพื่อกำหนดขอบเขตพื้นที่ในการทำสังฆกรรมของหมู่สงฆ์อย่างชัดเจน
あと今日あの本堂の完成式典、あとはあの結界の結界式参加させていただいて本当にありがとうございます。僕は今年でろくじゅうはちになりますけど、ろくじゅうはちねんかん生きてきてこのような経験はしたことが一度もないです。
日本の仏教はたくさん宗派ありますけど、ほとんどが今人が少なくて、葬式の時しかお寺に集まらないような形が今日常的になって、本当にちょっと悲しい気持ちがあります。それに比べてあのタイのお寺は毎日お寺にタイの方々がお布施したり、いろんな形で行くのがすごくあの感動します。本堂できましたんで、日本人も含めてここで出家式を挙げて、玉貝の素晴らしさを日本人に少しでも広めていただきたい。日本人の僧侶も増えていただきたい。
Wat Phra Dhammakaya Tochigi ได้รับการสถาปนาขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเริ่มมีการจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทชาวญี่ปุ่นขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยใช้ลานดินภายในวัดเป็นอุโบสถชั่วคราว นับตั้งแต่นั้นมาก็ได้มีการบรรพชาอุปสมบทอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมีสาธุชนที่มีจิตศรัทธาปวารณาสร้างอุโบสถถาวร จึงได้เริ่มสร้างอุโบสถที่ทำด้วยหินโอยะตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อการสร้างแล้วเสร็จในปีนี้ จึงกำหนดเอาวันที่ สิบหก เดือนหก รัชสมัยเรวะที่หก เป็นปฐมฤกษ์สำคัญในการประกอบพิธีสถาปนาอุโบสถแห่งนี้ ซึ่งอุโบสถหลังนี้จะเป็นที่ขยายวิชาธรรมกายไปสู่ใจของผู้คนทั่วแดนอาทิตย์อุทัย และเป็นศาสนสถานในการสร้างศาสนทายาทสืบไป